สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย
สบายดีพี่น้องชาวสปปลาวทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับทรายค่ะ
น้อยหน่าค่ะ และวันนี้พบหน้าเราสองคนแน่นอนว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ดีๆแน่นอนค่ะน้องทรายวันแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านที่ชมอยู่นะตอนนี้นะคะ สัญจรไปกับพวกเราใน
ปิ้น
ปริ้นเทคสัญจร อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบกันดีนะคะพี่นนาว่า ปริ้นเทคของเราเนี่ยจะมีการจัดงานแสดงสินค้าเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีงานพิมพ์สุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะ ในทุก ๆ เดือน สาม ของปีนะคะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะพี่นนาเรายังมีการจัดงาน mini exhibition ด้วยนะคะ ซึ่งใช้ชื่องานว่า ปริ้นเทคจากปักสัญจรนะคะ และครั้งล่าสุดที่เรากำลังจะไปจัดนี้นะคะ เราจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ชื่องานก็บอกแล้วนะคะว่าน้องทรายว่า Printex และจากปากสัญจรใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะสัญจรไปทุกภาคในประเทศไทยเลยค่ะน้องทรายไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานกลางใต้เราไปมาหมดแล้วนะ
ค่ะ
เพื่อให้ชาวร้านป้ายแล้วก็โรงพิมพ์รวมถึงงานธุรกิจการเมนทุกท่านนะคะ ได้รู้ได้เห็นถึงเทคโนโลยีหรือหรือว่าโน้ตฮาวใหม่ๆนะคะ
อืม
ที่เราได้ขนเอาไปแสดงให้ชมกันถึงที่เลยสำหรับปีนี้เราปักหมุดกันไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะน้องทราย
ค่ะ เอ เตรียมตัวรอเลยนะคะสำหรับชาวภาคอีสานทุกๆท่านนะคะ และชาวเพื่อนบ้านนะคะ จากสปปลาวนะคะ ผู้ประกอบการของเรานะคะ พร้อมที่จะนำสินค้าไปโชว์โน้ตฮาวต่างๆนะคะ และผู้จัดงานนะคะ พร้อมที่จะทำตามมาตรการของสบคนะคะ และยังไงนะคะ ไปเจอกับพวกเราได้ที่นะคะ ศูนย์แสดงสินค้าไคจังหวัดขอนแก่นค่ะ แต่ในวันนี้นะคะก่อนที่จะถึงงานแสดงสินค้านะคะ ที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และในคลิปนี้เราสองคนนะคะ จะพาทุกๆท่านสัญจรไปชมสินค้านะคะที่จะได้ไปเจอกัน ภายในงานแสดงสินค้าปริ้นเทคจากปักสัญจรผ่านหน้าจอนะคะพอเป็นน้ำจิ้มเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ
ค่ะและไม่รอช้านะคะ พบกับร้านแรกกันเลยเนอะกับบริษัท New Star Media and Advertising จำกัดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณต้าวพิธีกรภาคสนามที่จะพาเราไปบุกบริษัท New Star Media ในวันนี้กันเลยค่ะ ไปเลย
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่ออีกหนึ่งบริษัทนะคะ กับทีมงาน Panda Jet ไปเลย
ครับผมสวัสดีครับ ล็อตมีเดียสเตชันนะครับผม ก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายท่านที่ยังยังงงยังสับสนอยู่ระหว่างเออล็อตยูมีเดียกับ Panda Jet อะไรพวกนี้ว่าเอออยู่ที่เดียวกันไหมหรือว่า New Star อะไรประมาณนี้วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้ให้เพื่อนๆทุกคนทราบกันนิดหนึ่งว่า บริษัทในเครือของเรามีสองบริษัทนะครับจะเป็น Media Station แล้วก็ New Star Media ซึ่งสองบริษัทนี้ก็เป็นผู้นำเข้า วัสดุ แล้วก็สินค้าแบรนด์ต่างๆของ Panda Jet นะครับผมต่อไปนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆแล้วก็สมาชิกทุกท่าน ได้คุ้นเคยกับ Panda Jet จะจะจะค่อนข้างที่จะ จำง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเป็น Media Station หรือว่า New Star อะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าอาจจะงงๆกันนิดนึงนะครับผมส่วน <coughs> สินค้าที่เราเสนอที่เรามีจำหน่ายอยู่หลายๆท่านนะฮะคงจะคุ้นเคยว่าเฮ้ย Panda Jet ส่วนใหญ่จะมีพวกสติกเกอร์ไวนิลแล้วก็ Exhibition ต่างๆ อะไรพวกนี้จริงๆแล้วก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้ แต่ว่าอาจจะเวลาจำกัดอาจจะขอแนะนำคร่าวๆนิดนึงนะครับผม โดย โดยรวมๆแล้วจะเริ่มจะเริ่มจากตัวฟิล์มเคลือบนะฮะไอ้ตัวเครื่องเคลือบครับผม เครื่องเคลือบเราก็จะเริ่มจาก ตัว manual นะฮะ ตัวธรรมดากล้องเห็นไหมฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น สะดวกขึ้นอีกนิดนึงก็จะมีปั๊มลมเพิ่มเข้ามา ตัวนี้ก็จะเป็นราคาที่ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอีกหน่อย เพราะว่ามันจะมีความ แม่นยำในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะฮะ แล้วตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้จะเป็นตัว auto เป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วน <coughs> ที่มีที่ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้กันบ่อยก็คือตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องตอกตาไก่ auto นะครับ ตัวนี้จะมีระบบปั๊มลมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีเครื่อง พับอะคริลิก มีเครื่องพับอะคริลิกแล้วเราก็จะมีเครื่องตัดด้วยนะครับผม ส่วน ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดบอร์ด พวก พี พี บอร์ด โฟมบอร์ด อะไรพวกนี้ครับผมใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องซีลไวนิลด้วยนะฮะ นอกจากอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับตู้ไฟงาน แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น เอ่อเป็นพวก Exhibition ซึ่ง Exhibition ตอนนี้ที่จะเอาไปนำเสนอในงาน แล้วก็จะเป็นตัวไฮไลท์เป็นโปรโมชั่นก็คือจะมี เอ่อ X Stand ตัวนี้ <coughs> จะมีอยู่สองไซส์นะครับผม X Stand ตัวนี้จะเป็นไซส์ หกสิบคูณเมตรหกสิบ กับ แปดสิบเมตรแปดสิบ ตัวนี้ปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท นะฮะส่วนอีกไซส์หนึ่งก็ เอ่อจะเป็น แปดสิบ ก็จะเหลือ แปดสิบเก้า บาทเองในงานนะฮะส่วนรายการอื่นๆของของเกี่ยวกับ stand พวกนี้เนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นเพิ่มขึ้นในงานอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วน roll-up roll-up โปรโมชั่นของเขาถ้าเป็นรุ่นขอบโทษนะฮะ เป็นขอบพลาสติก ตัวนี้ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม ฮะจะมีอีกหลายไซส์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผมฮะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวกเกี่ยวกับงานเทปทั้งหมดเป็น โอ พี พี โอ พี พี เอ่อแล้วก็มีเทปต่ออะคริลิกเทป ติดไวนิลแล้วก็มีเทปยกพวกนี้ ตอนนี้ กำลังทำโปรโมชั่นอยู่ซึ่งถ้าเป็นในงานนี้ลูกค้าที่ไม่สะดวกที่เข้าไปในงาน อาจจะสั่งซื้อแล้วก็ยอด หนึ่งพัน บาทนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งทีนี้จะเป็นตัวที่ ไฮไลท์สุดเลยก็คือลูกค้าจะนิยมใช้กันเยอะ ซึ่งตัวนี้ ถ้า เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันมาพอสมควรละ เวลาที่เรา ตอกเนี่ยเราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ แหวนรองตัวนี้จะค่อนข้างไวมากซึ่งโปรโมชั่นในงานเขาตัวนี้ซื้อตาไก่สี่สิบถุงจะแถมเครื่องไปใช้ฟรีๆเลยครับผม ฮะ ส่วนรายการอื่นๆนี่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ไฮไลท์ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวตอนนี้ครับผมฮะ ครับผมยังไงแล้วทางทีมงาน Panda Jet นะครับอยากจะ เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนสมาชิกทุกคนเข้าไป เดินในงานที่ ปริ้นเทคสัญจรจะมี ขึ้นที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติ ที่ขอนแก่นนะครับผมวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับส่วนเพื่อนๆที่ไม่สะดวกไปหรือว่า ยังเดินเดินทางไม่สะดวกพูดง่ายๆก็คืออาจจะติดต่อมาทาง ทางเฟซทางไลน์ของ Panda Jet ได้นะครับผมฮะ
โอ้โห พิธีกรภาคสนามของเราเนี่ยน่ารักจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าบุกลุยกันถึงที่เลยทีเดียวนะคะ
แถมในวันนี้นะคะเรายังมาตอบข้อสงสัยนะคะเนื่องจากหลายๆคนยังสับสนนะคะระหว่างบริษัท New Star Media and Advertising และ Media Station ค่ะพี่นานา
ใช่ค่ะ สรุปง่ายๆคือสองบริษัทนี้เขาเครือเดียวกัน หรือว่าจะเรียกว่า
ค่ะ
Panda Jet ก็ได้ค่ะ ง่ายต่อการจำด้วย
และต่อไปนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาป้ายไฟ แอล อี ดี วันนี้พิธีกรภาคสนามของเราคุณเตาอีกเช่นเคยนะคะจะพาไปบุกกันที่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาวจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมเฮงเฮง แอล อี ดี Media กันถึงที่เลยค่ะ ไปรับชมมาได้เลย นี่ที่นี่ไม่ไม่สวมหน้ากากไม่ให้เข้านะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากมานะ
เปิดประตูเข้ามาคุณก็จะเจอพี่ๆที่น่ารักคอยต้อนรับเราอยู่จ้า ต้องการไฟ แอล อี ดี แบบไหนเนี่ยค่ะก็จะมีตัวอย่างคอยเปิดให้ชมกันแบบนี้ นอกจากแสงสีแล้ว ก็ยังมีตัวนี้เลยค่ะ เป็นหม้อแปลงสำหรับแปลงไฟมีหลายแบบด้วยนะ รวมถึงมีแบบกันน้ำด้วยค่ะ ที่สำคัญเขามีรับประกันสินค้าให้ด้วยค่ะ
และที่เห็นสีสันสวยงามนี้นะคะนั่นก็คือซิลิโคนทูบมีหลายสีหลายขนาดกันเลยทีเดียวหรือใครที่ต้องการไฟสปอตไลท์เขาก็มีนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วอย่าลืมไปพบกับเฮงเฮง แอล อี ดี Media ได้ที่งานสัญจรขอนแก่นนะคะ บ๊ายบาย
หูพี่นินาอุปกรณ์ไฟ แอล อี ดี จากบริษัทเฮงเฮง แอล อี ดี Media เนี่ยเรียกได้ว่ามีมากมายหลากหลายกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะนำไปติดตรงนั้นทีตรงนี้ทีถ้ามองมาแต่ไกลเนี่ยเชื่อได้ว่าเห็นอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะพี่
ใช่วิบวับมาแต่ไกลเลยใช่ไหมคะน้องทราย
ใช่ค่ะ
เนาะเอาเป็นว่าใครที่อยู่โซนศรีนครินทร์นะคะ ไปดูสินค้างานคุณภาพคุ้มราคาได้ที่บริษัทเฮงเฮง
อืม
แอล อี ดี Media ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เอาใจธุรกิจงานการเมนต์กันบ้างค่ะน้องทราย ใครที่กำลังมองหาจักรปักระบบคอมพิวเตอร์นะ
ค่ะ
หรือว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์ของทาจิมะนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ
อืม
ศูนย์บริการทาจิมะแห่งเดียวในประเทศไทยต้องที่นี่เลย
ค่ะ แล้วก็มาพบกับบริษัทสุดท้ายของ อี พี นี้กันนะคะ กับบริษัทสติทเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกมลชนกนิ่มตระกูล เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทสติทเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรปักของทาจิมะจากญี่ปุ่นนะครับครับ แล้วมาวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องรุ่น Compact นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของทางทาจิมะนะครับ เป็นรุ่นเอ่อเราจะเรียกว่าทาจิมะไซนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของทาจิมะเป็นลักษณะเป็นเครื่อง Compact นะครับ กระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานปักไฟปักงานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ยก็คือจะเป็นเทคโนโลยีจากเครื่องใหญ่ของทาจิมะมาสู่เป็นเครื่องเล็กนะครับ ซึ่งงานปักทุกอย่างจะสวยงามเทียบเท่ากับเครื่องใหญ่นะครับ แล้วก็มี option หลากหลาย สามารถปักงานได้หลากหลาย เช่น ถุงเท้า รองเท้า กระเป๋า หรือกระเป๋าผ้า หรือลักษณะกระเป๋าผู้หญิงนะครับ จะมีรุ่นนี้จะมีอุปกรณ์ option หลากหลายให้สามารถปักงานได้หลากหลายประเภทมากขึ้นนะครับครับ ตัวทาจิมะไซนะครับก็คือจะมีแปดจะมา แปด เข็มนะครับ หรือปักงานได้สูงสุด แปด สี พื้นที่ปักก็คือจะได้สูงสุดคือ ยี่สิบคูณสามสิบ เซนติเมตร และความเร็วในการปักสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ทั้งปักผ้าธรรมดาและปักหมวก สามารถปักได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ครับมาวันนี้เราผมก็จะแนะนำเครื่องจักรรุ่นใหม่ของทางทาจิมะนะครับที่เราจะไปโชว์ในงานสัญจรก็คือจะเป็นรุ่น ที เอ็ม อี แซด ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องรุ่นใหม่และเป็นเทคโนโลยีใหม่สุดของทางทาจิมะนะครับก็คือใหม่ใหม่ทางด้านไหนทางด้านเทคโนโลยีก็คือ ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะไม่มีชุดปรับ ไหมบน นะครับตัวนี้จะเป็นตัวอัตโนมัติปรับไหมอัตโนมัตินะครับโดยจะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องมานั่งปรับไหมซึ่งจะได้ ความสวยงามและความตึงหย่อนเนี่ยเท่ากัน ทุกเข็มโดยปรับเพียงแค่ panel ใน panel เท่านั้นนะครับตัวนี้และ พิเศษอีกรุ่นอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้จะมีระบบ detect ความหนาบางของ ผ้าอัตโนมัตินะครับช่วยทำให้การปักออกมาสวยแล้วก็เรียบ สวยงามขึ้นจากแต่เดิมนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมได้ที่บูธทาจิมะนะครับที่งานสัญจร ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน นะครับปีปี สองห้าหกสาม ปีนี้นะครับ ที่บูธทาจิมะนะครับ บี สิบสาม นะครับถ้าใครไม่สะดวกสามารถติดต่อทางเราได้นะครับทางเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทาจิมะ เอส ที ที ดอท คอม นะครับหรือทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอส ที ที สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ อี พี หน้าเตาจะพาไปสัญจรที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
และนี่คือจักรปักคุณภาพจากปักทาจิมะหนึ่งเดียวในประเทศไทยต้องไปที่บริษัทสติทเทคโนโลยีเท่านั้นค่ะ
และนี่คือทั้งหมดสำหรับคลิปวิดีโอ ปริ้นเทคสัญจร อี พี หนึ่ง ของเราค่ะน้องทรายเป็นยังไงบ้างคะเรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สำหรับ อี พี ต่อไปนะเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะและก่อนที่เราจะปิดคลิปในวันนี้นะคะทรายและพี่นานาขอฝากงานแสดงสินค้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเป็นงานแสดงสินค้าปริ้นเทคจากปักสัญจรและที่ที่เราจะไปปักหมุดกันครั้งต่อไปนั้นก็คือจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ใช่ค่ะหากร้านป้ายที่ขอนแก่นนะชมคลิปนี้อยู่นะยังไงฝากทักทายคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ไปให้คุณถึงที่เลยก็ได้นะน้องทราย่เนาะ
อืม ค่ะ ใช เพราะว่าพิธีกรภาคสนามของเรานะคะคุณตาวอาจจะไปจ้าเอ๋ท่านถึงหน้าร้านกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจ Facebook Printtech Exhibition หรือว่า YouTube ช่อง Printtech Expo นะคะยังไงเดี๋ยวจะขึ้นด้านล่างนี้นะคะฝากไปติดตามด้วยนะคะ
ค่ะและพบกับเราสองคนได้ใน ปริ้นเทคสัญจร อี พี สอง นะคะและในวันนี้นะคะพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย